ท่านสาธุชนกรุณาพิจารณาภาพต่อไปนี้กันหน่อย
<laughs> สาธุชน
สาธุชนที่เคารพนะครับว่าเนื่องจากชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลเขาแฉว่ามีพระสงฆ์รูปหนึ่ง เสพเมถุนกับสีกา
อืม
ลวนลามผู้หญิง และก็ที่สำคัญนะครับเนี่ยกล่าวหาว่าพระรูปที่ว่านี้นะครับยังไปลักทรัพย์
โอ้โฮหลายคดีมาก
ในตู้บริจาคของวัดอีกด้วย
ค่ะ
ท่านลองดูนะครับเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดในวัดพระธาตุแม่เย็นอยู่ที่ตำบลแม่ฮิอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน เขาบอกว่าเนี่ยภาพนี้นำมาสู่ที่ชาวบ้านระบุว่าเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าไปในวัดเพื่อไปดูดวง แต่ถูกพระรูปนี้เนี่ยชื่อว่าพระวิสาขะ มนตวีโร นะครับถูกกล่าวหาว่าลวนลามจับมือ
อืม อืม
และก็จับหน้าอก
เมื่อกี้เห็นเอื้อมไปแล้วค่ะ
ของผู้หญิงคนนี้ด้วย แล้วก็ยังมี ภาพเขาว่าจับเหตุการณ์ที่พระรูปนี้ พยายามใช้ธูปเนี่ยหย่อนเข้าไปในตู้บริจาคของวัด และก็เคลียร์ให้เงินออกจากตู้ แล้วก็เอาทรัพย์ไป นอกจากนี้ยังมีรูปของพระรูปนี้เนี่ยหลุดออกมาเป็นรูปที่ถ่ายกับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวเนี่ยไม่สวมใส่เสื้อผ้าคือทั้งคู่เลยไม่ใส่เสื้อผ้าว่าอย่างนั้นเถอะ และก็พระเนี่ยหอมแก้ม และก็ใช้มือจับหน้าอกของผู้หญิงรายที่ว่าเนี่ย ลักษณะคล้ายๆกับว่ามีเพศสัมพันธ์กันมาก่อน
โอ้โฮ
เนี่ยชาวบ้านบอกแบบนี้ ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่ชาวบ้านบอกว่าเสพเมถุนถึงขั้นอาบัติปาราชิกต้องขาดจากการครองสมณเพศอย่างชัดเจนนี่ชาวบ้านสรุปให้เลยนะ โดยหลักฐานเหล่านี้ทางชาวบ้านได้สอดส่องพฤติกรรมและก็เก็บมานานหลายปีแล้วก็เห็นว่าควรบอกว่าหากปล่อยต่อไปเนี่ยจะสร้างความเสื่อมเสียมากยิ่งขึ้น จึงให้นางสาวจุไรรัตน์กันทาสุขผู้ใหญ่บ้านแม่เย็นหมู่ที่1ตำบลแม่ฮีเนี่ยเป็นตัวแทนยื่นเรื่องร้องเรียน กับทางเจ้าคณะอำเภอปายให้ท่านได้รับทราบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพื่อให้ดำเนินการทางวินัยสงฆ์และก็ทางอาญาต่อพระวิสาขะด้วยว่าอย่างนั้น ล่าสุดทราบว่าพระวิสาขะได้เดินทางออกจากวัดไปยังจังหวัดเชียงใหม่แล้ว และจะไม่ยอมสึกหรือรับผิดใดๆจากข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้ยินเสียงนะครับเนี่ย การชี้แจงกับข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้น
อืม
ก็ต้องรอฟังกันต่อไปว่าจะชี้แจงไหมหรือจะไปยังไง
ค่ะ แต่ของอย่างเงี้ยค่ะถ้าหากว่ามันเกิดขึ้นจริงนะปิดไม่มิดหรอกนะคะเดี๋ยวคงต้องเปิดเผยออกมา
ครับ